สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามากราบหลวงพ่อพระพุทธวิชัยยานหรือหลวงพ่อใหญ่ วัดสว่างหัวนาคำ บ้านหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย ปัจจุบันมีพระครูศรีปริยัติโชติธรรม หรือพระมหาชนชัย อัคคธรรมโม ปริยนธรรม 6 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะอำเภอยางตลาด ภายในวัดยังมีพระมหาวิทวัฒน์วิวัฒนเมธี ปริยนธรรม 9 ประโยค ด้วยนะครับ สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ ซึ่งแปลความหมายว่า เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง อัปปโตโนจะอุณละเป ซึ่งแปลความหมายว่า เมื่อความสำเร็จยังมาไม่ถึง ไม่พึงโอ้อวด ด้านนี้จะเป็นพระครูศรีปริยัติโชติธรรม ปริยนธรรม 6 ประโยค เจ้าอาวาสวัดสว่างหัวนาคำ และเป็นเจ้าคณะอำเภอยางตลาดด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระมหาวิทวัฒน์วิวัฒนเมธี ปริยนธรรม 9 ประโยค ภายในวัดยังมีหลวงพ่อสมปรารถนาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อพระพุทธวิชัยยานหรือหลวงพ่อใหญ่นะครับ มาง่ายครับ ถ้ามาจากทางจังหวัดขอนแก่นวัดจะอยู่ซ้ายมือมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้ามาจากทางกาฬสินธุ์จะอยู่ขวามืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ